สวัสดีงามๆ ยามแลงครับ วันนี้ยังมืดยังค่ำไปหน่อยนะครับเนาะ ปี้น้อยรื้อแปงผักแซะหญ้าครับ วันนี้ปี้น้อยจะแก๋งหน่อส้มใหม่ หน่อส้มใหม่ใส่กบเนาะ หื้อผ่อนะครับเนาะ วันนี้มาค่ำมามืดไปหน่อยครับ แวบอยู่ร้านนี้นะครับ แป๋งผักอยู่ครับ รื้อหญ้ามันนะครับเนาะ ใส่กบหลายๆ มันตึงลำครับ มาผ่อน้ำพริกมันครับ แก๋งหน่อส้มใส่กบ ปี้น้อยจะใจ๊พริกสดนะครับ ถ้าเป๋นแก๋งใส่หมูใส่ไก่ ปี้น้อยจะใจ๊พริกแก๋งนะครับ พริกหยวกครับ ครับ กั๋วมันบ่เผ็ดก็พริกแดงขี้หนูใส่ไปตวย มีกระเทียม มีหอมแดง มีกะปิครับ กะปิ แล้วก็อันนี้เป๋นขมิ้นนะครับ ไปต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อนครับ โอ้ เอาเหียสักแก้วก่อน มันจะได้หมานๆ ใส่กบหลายๆ เอาโบกสะเลครับ โอ้ กั๋นโควิดเหียสักเล็กสักน้อยก่อนนะครับเนาะ สุดยอด มาเริ่มทำกั๋นเลยครับ หน่อส้มใหม่ปี้น้อยนะครับ <coughs> บ่ได้ใส่น้ำไปหลายหันก่อครับ นะครับ เอาน้ำหน่อส้มมาใส่ อ้าว น้ำมาใส่ครับ น้ำมาใส่ละไปนี่เลย ต้มเดียวครับ กับข้าวบ้านเฮามันจะยาก ใส่ละไว้หั้นครับ ใส่ไปหมดเนี่ย ได้หม้อบ่เล็กบ่เล่นครับ ยังเหลือได้ให้มันเป๋นคาบครับ มาต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อนครับ ต้มหน่อส้มละไว้นี่ครับ มันจะขมจะหืนเนาะครับเนาะ ลงครกต๋ำเลยครับ บึ้มบึ้มเดียวครับ แต่ละบ้านเยียะกิ๋นจะเหมือนกั๋นนะครับเนาะ คนเหนือเฮา แต่ละพื้นที่เยียะกิ๋นบ่เหมือนกั๋นครับ แล้วแต่จะเยียะจะทำเนาะ บ้านใครก็บ้านใคร สูตรใครก็สูตรใคร ต๋ำหื้อละเอียดเลยครับ เป๋นของดีของลำแหมนึ่งเมนูนะครับ ใส่ป๋าก็ได้ ใส่กบก็ได้เนาะครับเนาะ ใส่จิ๊นหมูก็ได้ ใส่จิ๊นไก่ ใส่เห็ดหอมได้หมดนะครับ แล้วแต่จะเยียะจะทำนะครับเนาะ เยียะบ่ยากครับ คุณลิน คุณลินไปไหนแล้ว มาทำหน้าที่ทำแล้ว เออ อีการวดเร็วทันใจ๋ เลี้ยงผีครกเหียน้อยกะ มัน เอาสองแก้วปอวันนี้ แต่ว่าแก้วเดียว สุดยอด เนี่ยกับข้าวลำแบบจัดหนักครับ หน่อส้มก่ำลังหาเดือดพอดี พริกแก๋งใส่ไปเลย เดี๋ยวมันจะเหลืองอิงซิงย้อนขมิ้นนะครับเนาะ แก๋งเมินๆ ครับ แก๋งเมินๆ ตักน้ำล้างครก แปวครกหื้อหน้อยครับ เป๋นเมนูตี้ลำครับ แก๋งใส่ป๋าเล็กป๋าน้อยสมะ อันนี้เป๋นกบครับ อันนี้ปี่น้อยใส่สามตั๋วแอ้แม่เลย <laughs> กบตี๋นใหญ่ๆ ครับ ปะมันๆ ละเป๋นขาอุ้ยไว้ กบนี่ปี่น้อยเผามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เผากบมาเรียบร้อย อันนี้ก็ไทยจะเป๋นของเมียเนาะ อันนี้ก็ไทยจะของเฮานี่ เอา ไปใส่เลยครับ เริ่มเหมาะแล้วครับ แก๋งไปหื้อมันสุกมันเปื่อยตวยกั๋นนี่ครับ ใส่กบหลายๆ กึ๊ดเติงหาหน้าเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ จกกบออกจากปอด บ่แก๋งแคก็แก๋งใส่หน่อส้มนะครับ ได้หลายตั๋วก็ยำนะครับเนาะ ได้ตั๋วเดียวก็แก๋งใส่ผักหลายๆ ฮ้องว่าแก๋งแคเนาะครับเนาะ เนี่ยได้หลายสิ่งหลายอย่างครับ ละไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวก่อยมาปรุง ปล่อยหื้อกบสุกดีๆ ก่อนนะครับเนาะ หน่อส้มหายขมหายหืนก่อนครับ ไปเตรียมอย่างอื่นครับ ไปสองแก้วลืมใส่น้ำฮ้าครับ น้ำฮ้าใส่ไปครับ มะนานลืม แมะไป แมะบ่ลำ กดละไว้นี้ครับ อ่ะ ปล่อยมันเดือด มันสุกดีๆ ครับ ได้แหมหลายแก้วอยู่ ไปยอกกั๋นเลยครับ มา ง่ายๆ เนาะครับ กับข้าวบ้านเฮา ถ้ามันเป๋นของคาวๆ พวกเป๋นป๋า เป๋นกบ เป๋นไก่ ใส่ขมิ้นไปครับ ใส่ขมิ้นไปเหียน้อย เป๋นหมูบ่ต้องใส่ครับ ถ้าเป๋นแก๋งจี๊ด แก๋งไก่ แก๋งหมู แก๋งใส่ไก่ใส่หมู ใจ๊พริกแห้งต๋ำพริกแก๋งนะครับ อ่ะ เลี้ยงผีกระทะมัน อ่ะ วันนี้ได้หลายหมาก แก๋งสุกเมาพอดี ปิดร้าน 3 ทุ่มจั๊บพอดีนะครับเนาะ โอ้ เหมาะครับ หอมชัดๆ ละ มาปรุงรสไปตวยก็ได้ครับ ใส่ชูรสไปเหียน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหียน้อย ยี่ห้อหยังก็ได้ เอาอี้ล่ะครับ บ่ยาก ไปกวนมันมัน ไปกวนมันๆ ครับ กบจะแหลว <laughs> เดี๋ยวมันมิดตี๋นนะเมาะ <laughs> อันนี้เป๋นผักป้อมใบหอมครับ ต้นหอมผักชี อันนี้เป๋นใบก้อมก่อนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ใส่หลายๆ มันหอมดีครับ โอ้ แก๋งหน่อส้มใหม่ใส่ป๋าเล็กป๋าน้อย ใส่อี่เหนี่ยว โอ้ เหมาะขนาด ถ้ามันบ่มีเนาะครับเนาะ มีอะหยังก็แก๋งใส่อันนั้นเนาะครับเนาะ แก๋งใส่ได้หมดนะครับ กับข้าวบ้านเฮา ผันแปรได้หมด อย่างเงี้ยกับข้าวเมืองจ้าง เงี้ยกับข้าวกับป๋าบ่จ้าง มาผ่อปี้น้อยครับ มาติดต๋ามปี้น้อยผ่อครับ แล้วจะเนี่ยกับข้าวจ้างได้ผมจะนัก <laughs> อ่ะ รอคอยครับ รอคอย คุณลิน แก๋งไปจัดเหมินครับ น้ำปอเริ่มแห้งแล้วครับ ตี๋นกบก็เริ่มจะเละจะแหลวแล้ว ขาอุ้ยเซาะหาขาอุ้ยเมียปะปะแล้ว บึดจะไปงมเอาตี้นอนปู้นเนาะ ดู เหมาะขนาด อยู่นี่ครับ อยู่นี่ ป้าโธ่ ขาวโจ๊ะโพะ ดู โอ้ ผักใส่เลยครับ ผักตี้เฮาไปเตรียมไว้นะครับ หอม หอมครับนี่ โอ้โห มันหอมนะ มันหอมกับก่อนะครับเนาะ ก็เอ๊ะนะครับ กับข้าวเมืองบ้านเฮา ยากบ่ยากนะครับเนาะ ยากง่ายๆ ครับ พริกลาบ พริกแก๋ง พริกข่า พริกน้ำเงี้ยว พริกต๋าแดง เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ร้านขายบ่ค่อยดี อุดหนุนปี้น้อยจิม มีน้ำพริกแก๋ง พริกฮังเล พริกน้ำเงี้ยว มีหมดนะครับ มีกู้น้ำพริกครับ เนี่ยครับ ทักได้สั่งได้ อินบ็อกซ์ในข้อความเพจนะครับ ปี้น้อยจะจัดส่งหื้อทุกวันทุกวันนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ได้ก็ย้อนเพจนะครับ อยู่ได้ย้อนป้อแม่ปี้น้องเอาอาตี้สั่งสินค้าปี้น้อยทางออนไลน์เนาะครับเนาะ ร้านก็ขายได้อยู่ครับ แต่ว่ามันหิ้วถุงกลับบ้านเนาะ ลูกค้าเป่งลึ่งแล้วครับ อ่ะ เรียบร้อย ปิดแก๊สเลยครับ ปี้น้อยตักใส่ถ้วยผ่อครับ ของกิ๋นบ้านเฮาครับ เลือกเอาเต๊อะนาย เป๋นของปื้นเมืองเนาะ เป๋นเรื่องสบาย เนี่ยกับข้าวจ้างนี่มันเป๋นมหาเสน่ห์นะครับ กระจายผ่อไว้เด้อครับเด้อ เนี่ยบ่จ้างก็มาหัดมาเฮียนกับปี้น้อยได้ครับ โอ้ นี่ ตี๋นกบก็เฮาก็ปกๆ ไว้เหียพ่องนะครับเนาะ ถ้ามันเสนอหน้าอยู่หั้น บางคนมันจ้อนมันก๋ามแมว มันงอมใส่กับตี๋นกบนะครับเนาะ อ่ะ ผักป้อมใบหอมโรยครับ เต้าอี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวบ้านเฮาครับ แก๋งหน่อส้มใหม่ใส่กบครับวันนี้ครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ อุดหนุนสินค้าปี้น้อยทางออนไลน์ตวยเน่อครับเด้อ ป้อแม่ปี้น้องครับ อ้าว ต๋าย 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 โควิดนี่แย่ขนาด ตี้ร้านก็ขายบ่ดีครับ คนเป่งลึ่ง แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ